ครับวิธีถอดชุด คลัตช์หลังออกมาโดยใช้เครื่องมือนะครับ ก็ง่ายๆนะถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีเครื่องมือก็เอาลูกบล็อกนะครับ เอาแล้วก็เอาปืนลมนะครับ หรือว่าบล็อกกระแทกนะกระแทกออกได้เลยนะครับ มันอาจจะเด้งออกมานิดนึงก็ต้องเอามือประคองมานิดนึงนะครับผมนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีเครื่องมือแบบนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือแบบนี้นะครับ ก็พลิกลงไปนะ แล้วก็บีบแค่ บีบแค่แบบพออยู่นะครับ ให้มันแตะๆไว้เฉยๆนะ นะครับ หมุนลงไปนะนะครับ หมุนลงไปให้แค่แบบพอแตะที่ชามหลังนะครับผม แค่นี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันดีดออกมานะ นะครับ แล้วก็พลิกด้านนี้ครับ นะครับพลิกมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะนะพลิกด้านนี้แล้วเราก็เอ่อไขออกมาได้เลยนะครับผมนะครับ นะครับ ออกแล้วนะครับ ออกแล้ว แล้วนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เราจะสังเกตว่าถ้าเราใช้เครื่องมือนะครับ มันจะไม่เด้งนะ แล้วเวลาใส่ก็คือง่ายนะครับ นะครับ เวลาใส่ก็คือใส่ง่ายนะครับ ใส่ก็คือหมุนเข้าไปปกติได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมลื่นคล่องมือเลยนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอ่อถอดนะครับ หมุนนะครับ อ่ะแล้วก็หมุนตัวนี้ออกได้เลยนะ นะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้เครื่องมือนะ แล้วเดี๋ยวเรามาใช้ที่ตอนใส่นะครับ ครับ จากนั้นเราก็เออหมุนออกมาได้เลยนะนะครับ แล้วก็ยกชุดคลัตช์ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ยกมาแบบนี้เลยนะ ก็เป็นอันถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ใช้ทีตอนใส่นะครับ โอเคครับ ต่อมาวิธีการใช้เครื่องมือในการใส่นะครับ ก็เอาเครื่องมือนะครับ มาวางแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาตัวชามนะครับ ใส่ไว้ข้างใต้เนาะ แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนอันนี้ให้สุดนะ นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ก็เอาตัวฝา ฝาคลัตช์อันนี้สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดลงไปเลยครับ เราก็ไม่ต้องใช้มือนะครับ นี่อย่างนี้ได้เลยนะ นะครับ มันก็จะสะดวกนิดนึงเหมือนกัน เราต้องใช้เท้าเหยียบนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีใช้เท้าเหยียบก็ได้นะ นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขยับที่อีกด้านหนึ่งให้ล็อกมันลงนะครับ นะครับก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็พลิกดูครับ อ่ะ นี่ล็อกยังไม่ตรง ยังไม่ตรงนะครับ เราก็หมุนนะครับ เราก็หมุนตัวชามเนาะ นะครับ ให้ล็อกมันตรงนะครับ หมุนตัวชามนะครับ ครับ หมุนตัวคลัตช์นะครับ ให้มันร่องมันตรงกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า พอร่องตรงกันอย่างนี้ เราก็หมุนเข้ามาอีกครับ กดให้มันเข้ามานะครับ อ่า นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตรงร่องแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกครับ นะครับมันมันก็จะโผล่มาแบบนี้เนาะ ครับ อ่ะอย่างนี้โอเคอย่างนี้นะครับเห็นแล้วครับมันจะมีร่องแบบนี้อยู่นะเห็นไหมใส่ให้มันตรงร่องนะแล้วเราก็หมุนจนเกลียวมันโผล่ออกมานะครับเพื่อที่เราจะเอาเอ่อตัวเมียนะครับขันเข้าไปนะ โอเคตอนนี้ก็สุดแล้วนะนะครับ แล้วก็เอาตัวเมียเนี้ยขันเข้าไปได้เลยนะเหมือนเดิมเนาะนะครับ นะครับแค่นี้นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับแล้วก็เอาบล็อกเอาบล็อกยิงได้เลยนะ อืมนี่นะครับ ก็เอาบล็อกยิงนะครับผมจะยิงเบอร์หนึ่งก่อนนะครับครั้งหนึ่งนะ อ่านะครับแล้วก็ปรับเบอร์สองนะครับพอเราขันกระแทกเข้าไปแล้วก็ปรับเบอร์สองอีกทีนะครับสะกิดเข้าไปแค่นั้นก็พอครับ ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ ครับวิธีการใส่ก็ประมาณนี้นะแล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับตอนนี้คลัตช์ก็ไม่หลุดแล้วนะครับเห็นไหม ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยกตัวคลัตช์ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ ใส่โดยใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะเป็นไงสบายไหมนะครับผมนะครับก็ลองดูนะสำหรับพี่ๆที่แบบว่าอยู่ทำงานคนเดียวแล้วถอดคลัตช์แล้วแบบไม่ค่อยมีแรงนะก็ใช้วิธีเดียวกับผมก็ได้นะก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ในการถอดก็ได้นะครับผมนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับฝากหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับประมาณนี้เลย